มีใครทันสถานที่ตรงนี้มั่งอันนี้คือเป็นหมอชิตเก่า มันนานหลายปีมาแล้วนะ ถ้าคนรุ่นเรานะ รุ่นดิฉันอะ ถ้ามากรุงเทพจะต้องมาที่นี่ ถ้าจะกลับบ้านก็ต้องมาที่นี่ อันนี้คือตอนนี้ปัจจุบันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าใครที่เคยใช้บริการตรงนี้ ก็รู้สึกคิดถึงนะพอมาแล้วเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่จะกลับแล้ว ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนจตุจักรไม่ได้ไปเที่ยวตลาด
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณายืนรอขบวนรถบริเวณกลางชานชาลาและห้ามยืนกีดขวางทางขึ้นลงของบันได
ต้นไม้ ที่สวนจตุจักรจะรีบกลับ
หรือบันไดเลื่อน
โอเคนะคะ ถ่ายให้ดู เป็นที่จอดรถ
Attention,
ของประชาชน
please move down the platform and wait for the stairs and escalators.
ที่มา ทำงานแถวนี้เขาก็เอารถมาจอดไว้ตรงนี้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
แล้วเขาก็ไปทำงานกัน
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
โอเคปิดคลิปแล้วนะ
Thank you.